Minecraft แต่ผมเป็นปูทุกคนครับตอนนี้ผมได้กลายเป็นปูเรียบร้อยแล้วแหมผมเป็นปูแล้วผมจะทำอะไรดีกัดสิครับเฮ้ย <laughs> กลัวนะครับ <laughs> ปูอย่างเราจะต้องไปหาอะไรกินซะหน่อยร้านนี้เขาขายอะไรขายน้ำเหรอเออสวัสดีครับคุณครับเออนี่ขายน้ำอะไรบ้างครับ <gasps> เขาเขาไม่ตอบผมอะเออน่ากลัวผมว่าจะอาบแดดซะหน่อยแต่ตอนนี้แดดดับไปแล้วเอออุ้ยมีนักท่องเที่ยวเพิ่มครับตอนนี้มีนักท่องเที่ยวชาวเขียวนะครับนักท่องเที่ยวซอมบี้นะครับ <laughs> มาได้เวลาฮีโร่ของเจ้าปูแล้วเออไม่ได้การแล้วทุกคนตอนนี้มันน่ากลัวเกินไปเดี๋ยวเราจะไปนอนให้มันเช้าก่อนดีกว่า เช้าแล้วทุกคนอุ้ยผมกลัวเลยผมกลัวเลยผมเจอผีผีเสื้อ อ่าพี่ครับสนใจปูไหมครับหนึ่งตัว หนึ่งพัน ครับเอาไหมเอ้ย หนึ่งพัน ไม่ซื้อใช่ไหมเดี๋ยวผมลดให้ครับเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ครับอันนั้นไม่ลดนะอันนั้นเพิ่มนะสวัสดีครับคุณลุงสนใจปูไหมครับอ่าสนสนที่ไหนเราไปแล้วอ้าว Minecraft แต่ผมเป็นงูเอาเฮ้ยเรากลายเป็นงูซะแล้วไม่ใช่งูธรรมดาครับงูหางกระดุงเฮ้ยนี่กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งฉกเลยเขาติดพิษไหมน่ะไม่ติดครับผมเพราะเขาติดทุกฮะงูหางกระดิ่งเราก็ต้องมาสั่นกระดิ่งครับผมเป้งเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหัวฉกนี่ <laughs> โอเคเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นงูว่ายน้ำครับดูพร้อมกันสวัสดีครับน้ำเออมองอะไร มองอะไรครับอุ้ยอุ้ยมันกัดสู้ด้วยเหรออุ้ยอุ้ยมันมันเอาพวกมาทุกคน <laughs> มันเอาพวกตามมาเร็วอุ้ยมันกัดจริงด้วยมันกัดจริงจังด้วยเนี่ยอุ้ยงูจะแพ้เป็ดเหรอเนี่ยอุ้ยไม่เอาไม่เอาเสียชื่ออุ้ยจัก <laughs> ไม่มีอะไรนะครับทุกคนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะอุ้ยสวัสดีเต่าถอยออกมาปั๊บหัวโผล่เดินเข้าไปหัวหุบปั๊บหุบโผล่หุบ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 โผล่หุบโผล่โผล่หุบหุบโผล่โผล่ Minecraft แต่ผมเป็นกบอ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 บสวัสดีครับพี่พี่ตั้งหลายดึง <laughs> กระโดดถอยหลังดึง <laughs> ดึงโอเคครับวันนี้น้องกบมีภารกิจในการตามหาหมู่บ้านเราเป็นกบแล้วเราจะต้องตามหาหมู่บ้านให้เจอแล้วเราก็เจอหมู่บ้านแล้ว เอาใหม่แล้วกันเดี๋ยวเราไปแวะที่หมู่บ้านแล้วเราไปหาอย่างอื่นแทนนะครับเฮ้ยพี่มีดินสอปะครับพอดีผมกบเหลาพี่อยากอบขนมปังไหมครับทำไมเหรอเตากบเฮ้ยนั่นมันเตาอบโอเคงั้นน้องกบจะตามหารังผึ้งแทนนะครับไปไก่ไก่วับลิ้นลิ้นวับยืดลิ้นวับ <laughs> อย่าหลบครับอย่าหลบอย่าหลบอย่ากินไก่กบมันก็มีหลายสีนะครับแต่ว่าผมเป็นกบรสชาเขียวหืมอาโลยเฮ้ยกบมันว่าไงนะกบมันบอกว่าอย่าลืมกดไลค์นะครับ อุ้ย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 เจอแล้วเจอแล้วนี่คือรังผึ้งครับผมผมจะกินผึ้งให้ดูครับ ดุ๊บ Minecraft แต่ผมเป็นพ่อค้าสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาขายของวันนี้ผมเป็นพ่อค้าครับผมมีของมาขายไม่ว่าจะเป็นเค้กแอปเปิลแครอทแตงโมนี่เราก็มีของพอสมควรครับถึงจะไม่ได้เยอะวันนี้ผมจะเอาของไปขายที่หมู่บ้านกันครับมาแล้วทุกคนเราเดินทางมายังหมู่บ้านแล้วครับเป้าหมายของเราครับเราจะต้องไปขายของให้ได้สวัสดีครับเออผมเอาของมาขายครับวันนี้มีเอ่อไม่ว่าจะเป็นเค้กหรือว่าจะเป็นเนื้อสนใจไหมครับวันนี้ผมมีโปรโมชั่นครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งน่าสนใจดีเอาเนื้อมาหนึ่ง นี่ครับอืมรสชาติไม่ได้เรื่องเอาคืนไปเอ้านี่คุณกัดแล้วคำนึงเอามาคืนเหรอครับเงินล่ะไม่มีอ่ะไม่มีเหรอไม่มีเหรอ หืมไม่มีใครเห็นนะครับเขาไม่รู้หรอกเมื่อกี้เราแค่สกิดไหลสวัสดีครับสนใจซื้อของไหมครับคือว่าจะซื้อไม่ซื้อครับหืมหืมเริ่มไม่ใช่พ่อค้าแล้วพี่อยากซื้อเค้กเหรอนี่ครับถูกๆครับปกติเขาขายหนึ่งร้อยใช่ไหมครับผมขายเลย สามพัน พอ งั้นผมลดผมลดเหลือสิบบาทแล้วกันอุ้ยขอหน่อยขอหน่อยหุ้ยหุ้ยโอ้ยอย่าแย่งกันครับพี่อย่าแย่งกัน Minecraft แต่ผมเป็นยีราฟเอาล่ะวันนี้เราเป็นเอ่อยีราฟแล้วเราจะมาสำรวจหมู่บ้านแห่งนี้เราเป็นยีราฟวันนี้นะครับภารกิจของเราก็คือตามหาเพื่อนของเราแล้วกันมันน่าจะมีเพื่อนของเราบ้างแถวนี้พอดีคนมันสูงอะนะก็เข้าใจเอ้ยมองมองเป็นไงเป็นไงโอ้โอ้หัวโขกหัวโขกเฮ้ยนั่นเพื่อนเราเปล่านะเพื่อนเราหน้าตาเหมือนสิงโตเลยผมไม่กัดหรอกมั้ง เอา <laughs> เดินเข้ามาใกล้ขนาดนี้นอนหลับเฉยเลย <laughs> หลับได้ไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยดันให้ด้วยทุกคนดูนี่เหรอเจ้าป่าเนี่ยลองตีดิไม่กัดหรอโอ้ยอุ้ยกัดกัดโอ้ยโทษครับโทษโทษ กัดดูซะด้วยแม่ก็จะปลุกไงเมื่อกี้มันสายแล้วโอ้โหอุตส่าห์ปลุกอะเนี่ยไม่งั้นไปโรงเรียนไม่ทันนะเนี่ยผมรู้นะครับว่าทุกคนเปิดเทอมมาแล้วใช้ชีวิตให้มีความสุขครับทุกคนอุ้ยเราเจอเพื่อนเราแล้วขอชิมเนื้อเพื่อนหน่อยได้ไหมงอมงอม งอม Minecraft แต่ผมเป็นหมาสวัสดีทุกคนครับผมเป็นหมาบรเรียกผมว่าสมชายเอ้ยไม่เอาดีกว่าเอาเอาชื่อใหม่บางทีสมชายอาจจะยากไปงั้นเรียกผมว่า บอกบอกโอเคผมเป็นหมาป่าผมจะไปผจญภัยเพราะว่าข้างหน้ามีหมู่บ้านหนาวจังเลยมาตามหาเจ้าของจะมีเจ้าของ สวัสดีครับผมไม่ดื้อนะครับรับเลี้ยงผมไหมครับอ๋อฉันว่านายก็น่ารักดีนะแต่ว่าฉันต้องไปทำงานน่ะถ้านายอยู่นิ่งๆแล้วก็นายก็เป็นสัตว์เลี้ยงฉันได้นะเฮ้ยรับผมเป็นสัตว์เลี้ยงจริงเหรอครับโอเคผมจะปกป้องคุณเองผมได้เจ้าของแล้วครับแต่ว่าผมจะออกไปผจญภัยเพื่อตามหาเอ่อจะพูดว่ารังผึ้งแล้วรังผึ้งมันอยู่ตรงนี้น้องหมาจะไปตามหาซากประตูพังแล้วกันนะครับไปแล้วน้องหมาเจออีก โอ้ยเหมือนหมาจริงเลย Minecraft แต่ผมเป็นมัมมี่โอ้ยฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นมัมมี่หรือเปล่าแต่ว่าฉันอยู่ในทะเลทรายแห่งนี้มานานแล้วเออ แต่ต้นไม้อยู่ตรงนี้เออฉันหมายถึงตรงนี้เนี่ยฉันเพิ่งมาเจอต้นไม้มัมมี่อย่างฉันจะต้องไปหาน้ำกินซะหน่อยแล้วเฮ้ยมนุษย์นายไม่กลัวฉันหน่อยเหรอดึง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  ดึงดมตดไหมปูดโอ้ยหอมมากอุ๊สงสัยกลิ่นแรงโอเคฉันจะไปหาน้ำกินสักหน่อยโอ้นี่ไงน้ำอ่าโอ้รู้สึกสดชื่นโอ้เดี๋ยวก่อนนะทำไมเสียงฉันเสียงฉันเป็นอย่างนี้ไปได้นี่ฉันคอแห้งอย่างนั้นเหรอฉันกินน้ำเข้าไปปั๊บเสียงมันเป็นแบบนี้เลยนะ
เอาล่ะเราจะไปหาเพชรกัน เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนเสียงผมมัน มันมันทำไมเป็นแบบนี้ ไม่นะไม่นะไม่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 รู้อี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 กดไลค์ให้ผมได้ไหมงื้องุ้ยอีอีงื้อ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 อะไรครับเนี่ย
Minecraft แต่ผมเป็นพ่อมด สวัสดีพวกเจ้าทั้งหลาย วันนี้ฉันเป็นพ่อมดละ <laughs> ก่อนอื่นที่ฉันจะไปแก้แค้นที่หมู่บ้านนั้น ฉันต้องเล่าให้พวกนายฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น วันนั้นเอง วันที่ฉันโดน พวกชาวบ้านกลั่นแกล้ง จนฉันต้องย้ายออกมาอยู่คนเดียว จนถึงวันนี้ ฉันจะต้องไปล้างแค้นพวกนั้นที่หมู่บ้าน โอเคตามนั้นครับ เราก็จะไปแก้แค้นชาวบ้าน โดยวันนี้เรามีเวทมนต์ด้วยครับ ขวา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 นี่เป็นไงเราพุ่งมาได้อู้แต่พุ่งลงกองไฟ ถือว่าเริ่มต้นได้ดี เอาล่ะไอ้พวกชาวบ้านนี่มันเคยทำร้ายเราไว้ แกใช่ไหมที่เคยทำร้ายฉันไว้ ถ้าทุกคนช่วยกันกดไลค์ตอนนี้ พลังผมจะแข็งแกร่งขึ้น จะหนีอย่างนั้นเหรอ นี่ไง เจอพลังเทพของฉันไป ซ้ายซ้ายขวา อุ้ยไม่โดน มันหลบได้ ซ้ายซ้ายขวา ซ้ายซ้ายขวา บ้าเอ้ย พลังของผมก็มีขีดจำกัด เพราะฉะนั้นผมจะต้องดื่มน้ำนี่ มันก็คือน้ำส้วมนั่นเองเออ มีน้ำส้มแล้วกินน้ำแดง มีน้ำแดงแล้วจะกินน้ำส้วม มีน้ำส้วมแล้วจะกินน้ำแดง มีน้ำแดงแล้วจะกินน้ำส้วม เดี๋ยวก่อน นี่คลิปอะไรนะ Minecraft แต่ผมเป็นเต่า ปอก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 เฮ้ย เต่ามันร้องไงอะโอเคครับทุกคนวันนี้เรามาเป็นเต่าครับผม ไม่ใช่เต่าธรรมดา เป็นเต่า The Flash ครับตอนนี้ โอ้โห เรียกว่าเร็วมากดู ดูมือเราพายซะก่อน โอ้โห เดี๋ยวเราลองลงน้ำกันครับปึ๊บ เอาเอาเฮ้ยทำไมช้าล่ะ <laughs> โอเคครับ แล้ววันนี้เราเป็นเต่าครับ และนี่ก็เป็นพ่อของผมเองครับ สวัสดีครับคุณพ่อ สวัสดีลูกเออวันนี้ลูกจะไปไหนล่ะ วันนี้ผมจะไปวางไข่ครับ คือพอดีซื้อมาครับ ซื้อไข่เต่ามาจะไปวางไข่ครับ เอ้าแล้ววางทำไมล่ะลูก อ๋อ ผมเมื่อย โอเคครับ เราจะต้องไปวางไข่เต่ารอบๆนี้ นี่วางมาแล้วสองปึ๊ก โอเค เราจะวางไข่เต่าไว้ในน้ำครับ เกิดมาจะได้แบบกินน้ำไงคอจะได้ไม่แห้ง เฮ้ย น้องเต่ามีอะไรจะบอกครับ พี่ๆครับ ช่วยกันกดไลค์หน่อยครับ ขอบคุณครับ น้องเต่าคัดจมูก เอาล่ะ เต่าจะไปกินวัวนะครับ จริงๆแล้วผมเป็นเต่าที่มีพลังวิเศษครับ ผมสามารถอุ้มวัวตัวนี้ได้ เอ้ยนี่ไง <laughs> ทุกคนเราอุ้มวัวได้ <laughs> เรากินคนเดียวไม่พอครับ เราเอาวัวมาแบ่งด้วย Minecraft แต่ผมเป็นไม้อือหือแล้วเป็นไม้จริง ๆ ครับทุกคนไม่ใช่มีแค่ผมที่เป็นไม้ครับ เรามีนี่ครับน้องไม้สวัสดีน้องไม้
สวัสดีงับ
เขาจะไปกับผมทุกที่ครับ ผมรู้สึกเศร้าเหลือเกินที่ทุกคนตัดผมเป็นประจำเลยทำไมไม่ไว้ให้มันยาวบ้าง หมายถึงผมอ่ะผมเป็นไม้ ผมรู้สึกเสียใจมากที่ทุกคนต้องตัดผมอ่ะทำไมต้องมาทำร้ายกันไม่สงสารน้องไม้เหรอเนี่ยตัวเล็กๆน่ารักใช่ไหมเอออย่าไปตัดนะครับ มันไม่ดีเข้าใจไหมเออมันเจ็บนะ รู้ไหมโอ้น้องไม้ของผมนั้นไม่ใช่ไม้ธรรมดาครับ เราสามารถสั่งการน้องเขาได้ด้วย เราจะสั่งให้เขาไปตัดไม้นะครับ <laughs> ไปตัดไม้นี่เป็นไงไม้ตัดไม้ครับทุกคน
เชิบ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  เชิบเชิบเชิบเพาะ
เอาเอาน้องไม้มึนเอาแล้วทุกคนเอายังไงน้องไม้ยังไงเอาเอาเอาเฮ้ย
งงเออตัดต้นไหนอ่ะเออมีตั้งหลายต้นนะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยจะตัดต้นไหน <laughs> นี่ครับต่อให้เราวิ่งไปไกลแค่ไหนน้องไม้ก็จะตามเรามาทันครับ เอ้าน้องไม้หายไปไหนอุ้ยเราเจอพี่ไม้นี่เราพาน้องไม้มาหาครอบครัวเหรอเนี่ยนี่คือพ่อของน้องไม้ใช่ไหมน้องไม้เอาหลับทำไมหลับทำไมอ๋อโทษโทษโทษถ้าอยากให้ผมเป็นเพชรนะครับอย่าลืมกดไลค์กันนะครับเดี๋ยวตอนหน้ามา
โอ้ย
Minecraft แต่ผมเป็นเต่านินจาว้าชะว้าฟิงฟิงฟิงสวัสดีครับ เนื่องจากทุกคนชอบน้องเต่ามาก ผมเลยไปฟิตกล้ามมา จากเป็นเต่าตอนนี้กลายเป็นเต่านินจาครับ โอ้โห มีกล้าม นี่คือพ่อของผมเอง โอ้ว่าไงลูกเอออู้กล้ามใหญ่ขึ้นนะ พอดีผมไปซิทอัพ หนึ่งพัน ทีมาครับ โอ้ยหนึ่งพัน ทีเลยเหรอลูก ใช่ครับพ่อ ว่าแต่พ่ออ่ะ วันนี้ผมได้ข่าวมาว่าที่หมู่บ้านนะครับมีคนมาบุกรุกครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปปกป้องกันครับก่อนจะไปสู้นะครับน้องเต่าบอกว่ากดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะไปปกป้องหมู่บ้านตอนนี้ผมเดินทางมาถึงแล้วครับอุ้ยนั่นไงโกเลมกำลังต่อสู้อยู่ไหนมันอยู่ไหนมันมันไปไหนหมดแล้วอ่ะฉันจัดการหมดแล้วอ่ะเอาแล้วผมมาทำไมเนี่ย <laughs> ช้าก่อนมันมีอีกตัวในป่าละเฮ้ยในป่าเหรอได้เดี๋ยวผมไปจัดการทุกคนเราพบแล้วมาสู้กันดีกว่า เจ้าหมาอยู่ในโอ้ยผมกลัวแล้วผมผมกลัวแล้วไม่ช่วยผมด้วยช่วย เฮ้ยไม่ได้ดิเราต้องปกป้องดิ มาดิมาสิมาสิเฮ้ยเออ แม่จ๋า Minecraft แต่ผมเป็นเพชรแข็งแกร่งดุจเพชรมาแล้วครับวันนี้เรามากับการเป็นเพชรนะครับแล้ววันนี้เรามากับน้องใดๆครับเขาเป็นน้องเพชรตัวน้อยเอาเฮ้ยน้องมานี่เร็วอุ้ยน้องเขาขี้เขินครับเดี๋ยวเราต้องปลุกน้องสักทีครับโอเคน้องตื่นแล้วครับตามสัญญาครับวันนี้เราจะมาเป็นเพชรและในตัวผมก็มีเพชรครับผมแจกเพชรนี่เป็นไงรวยอุ้ยเสียดายเก็บก่อนเก็บก่อน <laughs> และเหมือนเดิมครับน้องใดๆสามารถช่วยเหลือเราได้ครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะทำที่ขุดให้น้องใดๆก่อนเราก็จะใช้เพชรที่เรามีอยู่ครับทำที่ขุดเพชรไปเลยนี่ไงเพชรเราเยอะครับถามว่าเอามาจากไหนเสกครับเฮ้ยไม่ใช่ครับพี่พี่เสกให้มานู่นครับตรงนู้นน่าจะมีแร่อยู่บ้างเดี๋ยวเราให้น้องใดๆลองขุดดูครับทุกคนชอบน้องใดๆกันไหมครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าแบบเรารู้สึกว่าน้องเดินช้าเกินไปนะครับเราก็จะอุ้มเลยอุ้ยน้องน่ารักไหมนี่มีแร่แล้วปาน้องใดๆขุดเลยโอ้โหเป็นไงครับขุดข้างหน้าแต่ออกด้านซ้ายขุดข้างนอกแต่เข้าข้างในครับงงมากโอ้โหโอ้โหมีความสามารถที่พิเศษกระโดดขุดครับทุกคน <laughs> เก่งมากน้องใดๆ Minecraft แต่ผมเป็นทองมาอีกแล้วครับทุกคนคราวก่อนเป็นเพชรวันนี้เป็นทองและเมื่อก่อนเราอยู่กับน้องใดๆแต่ตอนนี้เราอยู่กับน้องทองทองครับผมเอาน้องทองทองสวัสดีทุกคนหน่อยสวัสดีสวัสดีครับเอากินน้ำหน่อยไหมโอเคครับวันนี้เรามาอยู่กับน้องทองทองและเราก็มีทองครับรอบรอบนี้ไม่แจกครับเอาไปใช้เองวันนี้เดี๋ยวผมจะพาน้องทองทองนะครับไปตามหาหมู่บ้านนี่ผมอุ้มน้องทองทองมาไปน้องทองทองไปกับพี่นี่เราพาน้องทองทองอุ้ยทุกคนดูเราพาน้องทองทองขี่หลังดูสิโอ้โหอย่างน่ารัก มาแล้วถึงฝั่งแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะมาตัดไม้กันก่อนครับ โอเคครับเราได้ไม้มาพอสมควรนี่หกอันไปน้องทองทองไปหาหมู่บ้านกันไปอาจจะมีหมู่บ้านแถวเอาเฮ้ยนี่มันเป็นเกาะไม่ได้แล้วเราต้องทำเรือครับผมทุกคนชอบน้องทองทองกันไหมครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กันนะครับทุกคนครับข้างหน้าเราเจอซากเรือน้องทองทองมามาหาสมบัติกันดีกว่าน้องทองทองขอเข้าไปนะครับนี่กล่องอุ้ยมี emerald แล้วก็มีเหล็กครับผม เอาเฮ้ยหลับทำไมน้องทองทองปลุกตื่น Minecraft แต่ผมเป็นอูฐสวัสดีครับผมเป็นอูฐโอ้โหวันนี้ผมมาอยู่กันที่อียิปต์นะครับโอ้โหคอผมโยกได้เป็นไงเท่ไหมนี่คือเพื่อนผมชื่อชื่ออะไรชื่ออูฐเออแล้วทำไมผมพูดเหมือนสำเนียงใต้โอ้เรามาเดินชมกันดีกว่าว่ามีอะไรขายบ้างโอ้ไม่เห็นมีอะไรขายเลยก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ให้น้องอูฐด้วยนะครับขอบคุณครับอุ้ยข้างหน้ามันคืออะไรว้าวที่นี่ดูสวยเหมือนกันนะเนี่ยอู้ข้างในอู้ นั่นก็คือช็อกโกแลตนะไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่นี่ดูเหมือนจะเป็นสถานที่อะไรสักอย่างหวังว่าคงจะไม่มีอะไรนะเดี๋ยวนี้โอ้ยมืดหมดแล้วที่นี่โอ้ยตัวอะไรตัวอะไรนี่พี่บ่าวจะทำอะไรผมพี่บ่าวจะนวดหลังเหรออ๋อได้ได้ได้มานวดหลังให้ผมหน่อยผมกำลังเมื่อยโอ้ยนี่ไม่ใช่นวดนี่มันตีผมนี่ถ้าทุกคนกดติดตามตอนนี้บอกเลยว่ามันจะเช้าว้าวและไม่น่าเชื่อเห็นไหมบอกแล้วมันเช้าเลยตอนนี้โอ้โห อุดเพื่อนเราจะเล่าอะไรให้ฟังเพื่อนปันผือหลาวะเมื่อคืนน่ากลัวมากเจอมัมมี่เลยเอาก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอได้เจอแม่อันนั้นมันมัมมี่